เมื่อก่อนเนี่ยป้าจะเป็นคนทำงานหนัก แต่พออายุเริ่มมากขึ้นเท่านั้นล่ะ ทั้งสะบักจมทั้งหลังงุ้ม ก็เลยทำให้ปวดตึงคอบ่าไหล่และหลัง มันทรมานมากๆเลยนะ รักษามาตั้งหลายอย่าง ทั้งทานยา ทั้งกายภาพ ทั้งไปนวดที่ร้าน มันก็ไม่เห็นผลเลยนะ แล้วรักษามาตั้งนานแล้วด้วย เพื่อนๆก็เลยแนะนำตัวนี้ค่ะ สายยืดคอบ่าไหล่ มันใช้ได้ดีมากๆเลย
ท่าแรกแก้ปวดไหล่สะบัก หลังส่วนบนและหลังคอ กางสายออกมานำมาใส่เข้าไปตรงที่จับ ยกมือขึ้นสุดเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆดึงแขนลงมา ตรงข้อศอกจะชิดเข้าหาตัว ให้รู้สึกตึงบริเวณปีกกลางหลัง ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่าต่อไปแก้ปวดคอ นำสายพาดไว้ที่คอ ยกมือขวาจับเส้นซ้าย มือซ้ายจับเส้นฝา มือข้างหนึ่งยกขึ้นพาดหู มือด้านล่างจับเส้นไว้ แล้วให้มือด้านบนค่อยๆดึง ให้คอเอียง 90 องศาเข้าหาไหล่ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วทำสลับอีกข้างจะรู้สึกตึงบริเวณคอ ท่าต่อไปแก้ปวดหลัง เอว และแขน คว่ำมือแล้วนำมือไปใส่ในช่องจับสาย ยกมือขึ้นสุดความกว้างให้ขนานกับไหล่ เอนตัวเล็กน้อย ให้น้ำหนักแขนล่างดึงให้แขนบนตึง แล้วเอนตัวจะช่วยให้เอวยืด ทำค้างไว้ 10 วินาที
สายยืดตัวเนี้ยมันช่วยแก้อาการสะบักจมหลังงุ้ม แล้วตอนเนี้ยนะทั้งปวดคอปวดหลังไม่มีอีกละ มันดีมากๆเลยป้าใช้เป็นประจำทุกวันเลย ใช้ง่ายสะดวกสบาย และเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ นุ่มสัมผัสไม่ระคายเคืองผิว ไม่ต้องไปนวดที่ร้านอีกละ ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา สุขภาพป้าก็ดีชีวิตก็มีความสุข อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลอง